เรื่องของความรักต่างสายพันธุ์ครับระหว่างเจ้าลิงนะครับมูไบลูกลิงที่ถูกทอดทิ้งมากับเจ้าตูบครับพันธุ์อะไรนะ
แจ็คลัสเซล
แจ็ครัสเซลครับเห็นแล้วนี่พี่เพียวรู้สึกว่าประทับใจกับข่าวนี้มากก็เลยอยากเอามาให้น้องๆได้ดูจะเป็นไงมาดูกันเลยครับ
This is Mubi. She was
ครับผมมาถึงนี่นะฮะเจ้าลิงมูไบตัวนี้นะฮะซึ่งสำหรับมูไบเป็นลิงลูกลิงอูรังตังนะครับถูกแม่ทิ้งที่ไซมอนเจฟฟรีย์นะครับเจ้าหน้าที่ดูแลรักษาพันธุ์สัตว์ป่าพอร์ตลิมนะครับในเคนต์ของอังกฤษ รับเอามาเลี้ยงไว้จนเรียกได้ว่าเป็นพ่อบุญธรรมของเจ้าจ๋อน้อยตัวนี้ไปเลย เพราะเวลาทำงานนะครับก็จะอุ้มขี่คอพาไปด้วย ซึ่งเจ้ามูไบเนี่ยก็ติดไซมอนแจเลยทีเดียวครับ
ใช่แล้วค่ะ กระทั่งไซมอนนะคะ รับสมาชิกใหม่เข้าบ้านอีก 2 ตัว เป็นลูกหมาอายุ 2 เดือนเศษพันธุ์แจ็ครัสเซลค่ะ ที่มีชื่อว่าเดซี่กับอีลัน เพื่อเป็นเพื่อนคลายเหงาคลายเศร้าให้กับเงามูไบค่ะ
ครับซึ่งเจ้าเดซี่นะครับค่อนข้างสนิทกับมูไบเป็นพิเศษครับโดยมักชอบเดินเข้าไปหามูไบเลียหน้าด้วยความรักนะครับหยอกล้อวิ่งเล่นจนมูไบเนี่ยติดเพื่อนรักต่างสายพันธุ์ทั้งสองตัวนี้เลยทีเดียว ส่วนตัวมูไบเองนะครับก็ชอบเข้าไปหาเดซี่กับอิรันนะฮะลูบตัวด้วยความรักทั้งสามมีความสุขวิ่งเล่นในบ้านสนุกสนาน ไม่มีคำว่าแตกต่างเลยทีเดียว ไม่มีคำว่าการแบ่งแยกด้วยนะครับไม่เคยทะเลาะขู่กันกัดกันไม่มีครับมีแต่ความรักมิตรภาพไมตรีนะครับเท่านั้นที่เชื่อมหัวใจของทั้ง3ตัวไว้ครับ
แต่ว่าน่าเศร้านะคะ เพราะว่าอย่างไรก็ตามอีกไม่นานทั้งเดซี่กับอีรันนะคะ ก็จะต้องอยู่ในบ้านที่อบอุ่น โดยปราศจากมูไบนะคะ เพราะในท้ายที่สุดแล้ว เมื่อมูไบเติบโตแข็งแรงพอก็จะต้องถูกส่งกลับเข้าป่า ที่เป็นบ้านอันแท้จริงของลิงตัวน้อย แต่ทว่าด้วยความผูกพันอาจจะนำพาทั้งสามมาพบกันอีกครั้งก็ได้ค่ะ
ครับผมเป็นไงน้องนะ
โอ้โห เรียกได้ว่าเป็นเรื่องที่เศร้ามากเลยนะคะ
ใช่ครับแต่จริงๆพี่เพียวว่ามันก็ดีอีกเรื่องหนึ่งนะเพราะเริ่มต้นมาก็ happy หลังๆก็ดราม่าเพราะว่าลิงเนี่ยมันเป็นสัตว์ป่าถูกไหมครับมันก็ต้องอยู่ในป่าเราก็ไม่ควรที่จะนำมันมาเลี้ยงไว้ในบ้านของเราซึ่งมันจะเสีย
ใช่แล้วค่ะ
สัญชาตญาณของสัตว์ป่าไปครับ
ถูกต้องค่ะ ที่สำคัญนะคะ ต้องขอขอบคุณข้อมูลดีๆนะคะ จาก doggylike.com ค่ะ
ครับ